สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเด้อครับเด้อ อันมาเบิ่ง การเฮ็ดหญ้าหมักเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าหมักหญ้าเนเปียหมัก ก็ มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวัตถุดิบ การหมักหญ้าหมักนี่เด้อพี่น้องเด้อมันก็มี หมากกระถิน ช่วงนี้น่ะหมากกระถินหลายพี่น้อง ก็เลยเอาหมากกระถินมาหมักใส่ กับหญ้าเนเปีย คลิปก่อนผมลงไปแล้วนั่นเป็นใบเด้อพี่น้องใบกระถิน ช่วงนั้นมันช่วงใบกระถินออกหลาย ก็เอาใบกระถินหมักช่วงนี้หมากมันเป็นหมากเลยพี่น้อง เฮาเอาวัตถุดิบตามธรรมชาติตามฤดูกาลเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงมันมีใบก็เอาใบหมัก ช่วงมันมีหมากก็เอาหมากหมัก หมักใส่กับหญ้าเนเปียเด้อพี่น้องเด้อ นี่หญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียนี่ก็อายุได้เดือนเด้อพี่น้องเด้อเดือนขึ้นไป หรือว่า45มื้อ เฮาเอามาเฮ็ดหญ้าหมักเป็นการถนอมหญ้าไว้ถ้ากินยามมันบ่มีหญ้าเด้อพี่น้องเด้อยามแล้งหญ้ามันน้อยเนาะเฮาก็หมักไว้ หญ้าหมักนี่เก็บไว้ได้เป็นปีเด้อพี่น้อง เก็บไว้เป็นปีพุ่น ก็เป็นการเพิ่มโปรตีนของหญ้าอีกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหญ้าเนเปียมันมีโปรตีนสูงอยู่แล้วเฮาก็มาหมักใส่หมากกระถิน หมากกระถินมันก็เป็นโปรตีนสูงอยู่แล้วนะพี่น้องเด้อเฮามาหมัก ผ่านกระบวนการหมักมันก็เพิ่มโปรตีนขึ้นอีก ก็พี่น้องคอยติดตามรับชมกันเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งวิธีทำนะครับเด้อ เวลาเฮาสับหญ้ากับใบกระถินกับหมากกระถินให้สับพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้เฮาสับใส่พร้อมกันเลย เพราะว่าถ้าเฮาสับแยกกันสับน่ะมันสิได้คนพี่น้อง ถ้าเฮาสับพร้อมกันน่ะมันจะบ่ได้คนบ่ได้คนยาก สับไปพร้อมๆกันกับอัน หญ้าเนเปียเลย เพราะว่ามันเป็นหมากมันก็สับยากแน่เนาะเพราะว่ามันสั้น มันบ่ยาวมันบ่คือใบหรือหันใบหันลำมันหดยาว ก็แหย่เข้าพร้อมกันกับอัน กับพร้อมกันกับหญ้าเนเปียต้องสับสองคนเด้พี่น้องสับผู้เดียวนี่สับยากเพราะว่าสับหมากกระถินนี่สับยากกว่าสับใบเด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มันหมากกระถินมันหลาย เลยเก็บมาหมัก หมากกระถินนี่ใส่ ก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ก็บ่ถึงเครื่องตัวเครื่องดอก ประมาณ3ส่วน4ส่วน4ส่วนไอ้หญ้าเนเปีย4ส่วนนี่ การใส่ใบกระถินส่วนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ากระถินอันหมากกระถิน เพราะว่ามันก็หาบ่ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะเอามาใส่พอให้เป็น แนวผสมกัน เพราะว่าช่วงนี้ หมากกระถินก็หลายอยู่ออกหลายอยู่ กำลังเป็นหมากพี่น้องก็ไปหาเก็บมานำหัวนำสวนเขาเจ้า เฮาเอามาสับใส่กันกับอัน หญ้าเนเปีย ก็อยากสับยากจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อันหมากกระถินนี่ บ่คือใบ คันใบสับง่ายอยู่ใบ แต่ว่ามันมีหมากก็เลยเอาหมากมัน ช่วงใดมีใบก็เอาใบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าใบมันก็ได้ ต้นมันใบมันก็สับใส่ได้เบิดพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ใส่หมากกระถิน คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาสับแล้วเรียบร้อย เฮาก็มาล้างถังเด้อพี่น้องเด้อ ล้างถังทำความสะอาดถังดีๆ ทั้งในทั้งนอก ทั้งในทำความสะอาดเด้อพี่น้อง อย่า อันถ้าเฮาเฮ็ดสกปรกล่ะ หญ้ามันเน่าล่ะ งัวบ่กินเด้อ ก็เฮ็ดเสียเมื่อยซื่อเด้อพี่น้องเด้อ ทำความสะอาด ล้างถังให้สะอาดสะอ้านออก จบเจียเด้อพี่น้อง ล้างถังแล้วเฮาก็งุ้มให้มันสะหมาดๆ จักหน่อย ก็จั่งมาอัดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะพาเบิ่งวิธีอัด เฮาสับแล้วเรียบร้อยแล้ว มันก็เป็นหน้าตาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สับรวมกันเลยกับหมากกระถิน เฮาบ่ต้องคนอีก ถ้าเฮาสับรวมกันนะ บัดนี้เฮาก็มีแต่สิมาอัดละถัง เฮาก็ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็เฮาสิเข้าขั้นตอนวิธีอัดเด้อพี่น้องเด้อ ก็คอยติดตามรับชมไปนำกัน พาเฮ็ดให้เบิ่งวิธีอัด วิธีหมักหญ้า หมักหญ้าเนเปียร์ใส่หมากกระถินเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็เอาถังมา ถังมาแล้วเฮาก็ตักหญ้าใส่พี่น้อง ตักใส่สองคุ สองถังสีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละชั้นเฮาใส่สองถังสี คันใส่หลายลง ใส่หลายๆ หลายแล้วมันสิเหยียบบ่ลง แล้วมันสิมีอากาศเข้าแล้วมันเน่าเด้อพี่น้อง สิอัดไปทีละสองถังสี แล้วก็ขึ้นไปเหยียบเด้อพี่น้องเด้อ ชมไปนำกันนี่ล่ะ เบิ่งขั้นตอนไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ วิธีการ เฮาตักใส่สองคุแล้วขึ้นเหยียบเด้อพี่น้องเด้อ เหยียบให้มันแน่นๆ ใส่สนองเหน็กลงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่สนองแล่นรอบถัง เหน็กลงเรื่อยๆ เหยียบให้แน่นเด้อพี่น้อง อย่าไปว่าบ่ให้แน่นเด้อ แน่นที่สุดที่สิแน่นได้ โยมลงพุ้นละ เพราะว่าเฮาไล่อากาศออก คันอากาศเข้าแล้วเน่าเสียเด้อพี่น้อง โยมให้มันเต็มที่เลย อย่าไปย้านมันอัน มันบ่ อย่าไปย้านมันแน่นโพดเด้ ให้แน่นที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ ยามเอาให้แน่นๆ ที่สุด เพราะว่าการขึ้นถังนี่ขึ้นยากเด้พี่น้อง คันขึ้นไปแล้วขาขึ้นนี่น่ะตีลังกาเด้อ คันถังล่ม ก่อนขึ้นถังนี่ก็ให้พี่น้องมีบันไดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่บันได บันไดคือเหยียบบันไดขึ้นไป ก็ต้องมีหม่องจับพร้อมพี่น้อง โยมแล้วก็ขึ้นบันได เอาบันไดมาเทียบข้างๆ ไว้ บันไดมาใส่ข้างๆ แล้วก็ขึ้นบันไดแล้วขึ้นไป เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเด้พี่น้อง ถังหนึ่งนี่บ่ได้น้อยๆ รอบเด้ เป็น10รอบพุ่นเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่หั่น แต่ว่าก็จองไว้เด้พี่น้องจองห้าวไว้เด้ อันบ่จองห้าวแล้วถังล้มหัวฟาดดินตายคลอเด้ บ่ได้งัวบ่ได้กินหญ้าเด้สิได้คนตายก่อน หาหม่องจับพี่น้องหาหม่องจับให้มันดีๆอย่าให้เจ้าของล้มเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่แม่นอันเฮ็ดอัน หญ้าหมักเด้มันสิหมักคนเด้ กะว่าเฮาเหยียบพอมันแก่นเหยียบบ่ลงแล้วก็ลงมาพี่น้องลงมาตักใส่ สองถังสี ตักใส่สองถังสีแล้วก็ขึ้นไปอีกพี่น้อง ขึ้นไปโยม โยมอยู่หั่นละ เอาให้แน่น ขึ้นก็หาหม่องจับแม่นล่ะ อันบ่มีหม่องจับแล้ว บ่ได้เด้พี่น้องขาเขินดินแล้วมันอยากอยู่ยากอยู่เด้พี่น้อง โยมให้แก่นให้แน่นอากาศเข้าบ่ได้แล้วก็ บ่มีแนวหลายบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องขอให้อัดให้แน่นก็พอการอัดหญ้านี่ เหยียบ กะว่ามันเหยียบบ่ลงแล้วลงมาพี่น้อง เหยียบปิดปากนี่เฮาใส่ให้ล้นขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ให้ล้นขึ้นแล้วก็เหยียบลง เหยียบลง 2-3 เที่ยเด้อพี่น้อง หลังจากเฮาเหยียบลงให้มันเพียงปากแล้วก็เติมเข้าไปอีกเด้พี่น้องเห็นบ่ฟังทางนี้ เติมให้สวดขึ้นมาแล้วไปเหยียบลงเหยียบลงแล้วก็เติมอีกแล้วก็เหยียบลงเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดปากโกนจึงปึงไว้แล้วมันเน่าเด้พี่น้องปากมัน เติมสวดไว้3เที่ยพุ่นเหยียบลงให้มันเพียงปาก มันเพียงแล้วก็เติมขึ้นอีกแล้วก็เหยียบลงให้มันเพียงปากเด้อพี่น้องเด้อ การเหยียบปิดปากนี่สำคัญเด้ เฮาจะให้มันฟิวข้างปากมันเหยียบให้แน่น เติมใส่แล้วก็เหยียบเติมใส่แล้วก็เหยียบจนว่ามันเหยียบบ่ลงจนว่ามัน เต็มปากเด้อพี่น้องเด้อ เฮาจังอันปิดปากไว้บาดนี้ โยมลงคักๆโยมลงจนว่ามันเพียงปากพุ่นตัวนี้ล่ะสำคัญที่สุดตอนปิดปากนี่ เฮาอย่าเผลอเด้อพี่น้องเด้ออย่าเผลอให้มันอากาศเข้าได้เน่าเด้ อัดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็สิ ใส่น้ำ เกลือเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้ำหดหน้า เกลือแกงเฮานี่ล่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย อย่าไปย้านมันเค็มนี่พี่น้องบ่เค็มหรอกเพราะว่ามัน4ถัง4ถังบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่เกลือไป กะว่ามื้อ เครื่องโลพี่น้อง ใส่เกลือเข้าไปเครื่องโลเด้อพี่น้องเด้อ ก็ตามด้วยกากน้ำตาล กากน้ำตาลเด้อพี่น้อง กากน้ำตาลเทลงไปเลย กากน้ำตาลก็สิประมาณกิโลพี่น้อง โลนึงเด้อพี่น้องเด้อกากน้ำตาลใส่อีกหน่อย อีกหน่อยให้มันหวานๆนะพี่น้องเนาะ ผู้บ่มีบ่ใส่ก็ได้เด้อครับเด้อกากน้ำตาล ถ้าเราบ่มีบ่ต้องใส่ก็ได้พี่น้องบ่ได้จำเป็น กากน้ำตาลบ่ได้จำเป็นปานใดเด้อพี่น้องเด้อ แค่เอามาเติมรสซื่อๆ หลังจากเราเทลงแล้วเราคนเด้อพี่น้องเด้อ คนลงให้มัน คนให้มันทั่วๆกันมันให้มันนั่น ละลายกากน้ำตาลแล้วก็ละลายเกลือเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันเนี่ย ใส่4ขันเด้อพี่น้องเด้อ4ขันใหญ่ๆน้ำ เพราะว่าเขาสิใส่ถังละขัน4ขัน5ขันพุ่นละ4ขัน5ขันเด้อพี่น้องเด้อน้ำมัน คนไป คนให้มันเกลือละลายเด้อพี่น้อง ให้กากน้ำตาลละลายพร้อม คนให้กากน้ำตาลละลาย เด้อพี่น้องเด้อ เขาเปิดล็อกออกมาเลยพี่น้อง เปิดล็อกออก เปิดล็อกเปิดฝาเด้อพี่น้องเด้อ เขาอัดแล้วมันสิเป็นสิล่ะพี่น้อง อัดให้แน่นเด้อพี่น้องอย่าให้ว่าบ่แน่นเด้ออัดให้แน่นที่สุด ถ้าเราอัดบ่แน่นนี่อากาศเข้านี่มันเน่าเด้อพี่น้อง เน่า นี่เราเปิดแล้วพี่น้อง เบิ่งสภาพมันเลย เปิดออกมา เปิดมาเราก็ ตักน้ำราดเด้อพี่น้องเด้อ ราดลงไปเลย น้ำมันเครื่องถังสีนี่แหละพี่น้อง อย่าใส่น้ำหลายพี่น้องให้มันน้ำมันหงข้างใต้มันสิเน่า เดี๋ยวมันสิซึมลงไปเองมัน หมดเห็นทั่วเลยพี่น้อง คันผู้ใดบ่มีอันนั้นกากน้ำตาลคันมันบ่มีหาบ่ได้ก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องใส่ก็ได้ บ่ได้จำเป็นดอกแต่ว่าอันนี้เรามีก็เลยใส่ เพื่อเติมกลิ่นซื่อๆพี่น้อง เติมกลิ่นเติมรสชาติมันซื่อๆ บ่ได้จำเป็นดอก หมักไว้20กว่ามื้อก็กินได้แล้วพี่น้อง แต่ว่าเราก็บ่ได้กินไวปานนั้นดอกเพราะว่าเราหมักไว้ให้มันเป็น 6-7 เดือนเราจั่งเอามาใช้พี่น้องหมักไว้เพื่อว่ายามแล้ง ยามแล้งมันอึดหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ เดือนมีนาเมษามันอึดหญ้า เราก็ เอาออกมาให้มันกิน เป็นหญ้าหมักเป็นการถนอมหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ การถนอมหญ้า แล้วก็เพิ่มโปรตีนพร้อม เพิ่มโปรตีน ให้โปรตีนมันสูงขึ้น งัวกินก็ได้อ้วน หมักบ่ยากพี่น้อง หมักง่ายๆ ตัวหลักๆมันก็คือหญ้าเนเปียเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าเนเปีย อันนี้ของผมหมักใส่หมากกระถิน เพราะว่าช่วงนี้ หมากกระถินมันหลายพี่น้อง หมากกระถินมันหลายก็เลยหมักใส่หมากกระถิน ผมหมักทีนึงแล้วผมใส่อันนั้นคลิปก่อนนั้น ผมหมักใส่อันนั้นใบกระถินสับใส่ใบกระถินเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดมีอันมัน ถ้าผู้ใดมีมันก็เอามันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อมันสำปะหลังยอดมันน่ะ ต้นมันน่ะล่ะสับใส่โลด หลังจากเราหดแล้วก็ปิดถังเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะปิดถัง หลังจากเรา เอาน้ำ กากน้ำตาลหดแล้วเราก็ปิดถัง ปิดถังพี่น้อง ปิดถังก็ล็อกบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ปิดถังเราก็ ใส่ฝาล็อก เราก็ปิดฝาแล้วก็ล็อกเด้อพี่น้องเด้อใส่ตัวล็อก ล็อกแล้วก็เอาเก็บไปในร่มเด้อพี่น้องบัดนี้ อย่าให้มันถูกแดดเด้อพี่น้องเด้อ เก็บไปในร่มเลย ก็ รอให้ถึงกำหนดถ้าอยากใช้ก็ให้มันเกิน20มื้อ21มื้อขึ้นไปเด้อครับเด้อ ก็จั่งอันเอามาใช้ มาให้งัวกิน อันการเปิดถัง เฮาก็เปิดได้ บ่ให้เกิน7มื้อเด้อพี่น้องเด้อให้กินมันเบิด เพราะว่าถ้าถืออากาศมันจักเสีย อันเราเปิดถังก็รีบใช้ให้มันเบิดภายใน7มื้อ ก็บ่เสียหันอยู่ภายใน7มื้อนี่บ่เสียถ้าเกินหันมันสิดำเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ โอกาสหน้าก็สินำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านั่นล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ